อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ภูมิใจนำเสนอจริงๆ พามาที่ร้านชื่อว่าอาหาร Wisdom of Thai Cuisine เรามาคุยกับ Co-founder and Managing Director และเป็นเชฟเองด้วย Create เมนูเองด้วย เชฟชุมพล แจ้งไพรสวัสดีนะคะเชฟชุมพล
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นี่เมนูที่เชฟชุมพลจัดเตรียมพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเป็นอย่างไรจ๊ะ
ขอต้อนรับด้วยเมนูฤดูร้อนหรือคิมหันตฤดู เลือกมา เจ็ด เมนูจากยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เมนูทั้งหมด ซึ่งเมนูแรกอยากแนะนำก็เป็น Welcome to Thailand นะครับ represent อาหารทั้ง สี่ ภาคสำหรับภาคเหนือนะครับ ก็จะเป็นขนมครกไรซ์เบอร์รี่กับอ่องมันปู
อืม
ภาคอีสานจะเป็นก้อยโคราชวากิว
อืม
ส่วนภาคกลางจะเป็นปลาดุกนาย่างสะเดาน้ำปลาหวานภาคใต้เป็นแกงปูภูเก็ตครับ
ค่ะ
เมนูที่สองคือยำไข่มดแดงกับผักหวานป่า
ค่ะ
ไข่เค็มชายา เอามาขูดเป็นชีส นอกจากไข่มดแดงแล้วยังมีไข่คาเวียร์จากโครงการหลวง
อืม
นอกจากนั้นก็อยากจะแนะนำเป็นต้มกะทิสายบัวกับหอยเชลล์จะทำรูปแบบเป็นครีมซุปนะครับและ
อืมค่ะ เมนูโบราณมาก
ใช่ครับ แล้วก็เพิ่มอูมามิกับไข่ปลาคาเวียร์โครงการหลวงอีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ โอ้
ส่วนตัวนี้จะเป็นต้มยำกุ้งโบราณ สูตรโบราณคือไม่มีน้ำพริกเผาไม่มีนมไม่มีกะทิใช้มันกุ้งล้วนๆแล้วปรุงเสร็จแล้วเนี่ยก็มาไซฟอนอีกครั้งหนึ่งคือเป็นการอุ่นแล้วก็มามาชงเครื่องสมุนไพรอีกครั้งหนึ่งพี่หลีดครับ
อืม อ๋อเพิ่มอโรมาเข้าไป
เพิ่ม อ่ะเพิ่มอโรมาใช่ครับ
อ่า
ผมใช้กุ้งจากลำปำจากพัทลุงนะครับ ยังมีแกงกะหรี่ปลาเก๋าแดง
อืม
เป็นปลาเก๋าทะเลน้ำลึกสดๆนะครับ เป็นแกงที่ไม่ค่อยเผ็ดมาก
ค่ะ
ส่วนที่ชอบทานเผ็ดๆเลย
อืม
แกงเขียวหวานไก่บ้านสูตรแบบดั้งเดิมเลยโขลกน้ำพริกแกงเองกะทิก็ขูดคั้นเอง
ค่ะ
เราเลือกไก่สาวอ่ะมันจะมีความ
อืม
หนึบสุดท้ายข้าวเหนียวมะม่วงพาเฟ่สามสายพันธุ์ ก็จะมีอกร่องมีน้ำดอกไม้แล้วก็มหาชนกครับ พาเฟ่ก็จะเคลือบด้วย white chocolate หรือโก white cocoa นะครับ ซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมกะทิสดสำหรับเมนูฤดูร้อนนะครับ ก็มีบริการถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมจากสิ้นเดือนกรกฎาคมไปแล้วก็จะเป็นเมนูฤดูฝนนะครับ
อืม อ่าดังนั้นต้องมาหรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่ร้านอาหาร Wisdom of Thai Cuisine ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
เลิศ ครับ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่อาหาร Wisdom of Thai Cuisine ตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่อ เก้า หรือซอยไปดีมาดีกลาง ติดกับร้านหวานไทย ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านอาหาร Wisdom of Thai Cuisine มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะเชฟชุมพล
สำหรับคุณลูกค้า เอ เอส นะครับ มอบสิทธิพิเศษสำหรับค่าอาหารลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ